สวัสดีค่ะ วันนี้นิทานบ้านแม่ แม่จะมาอ่านนิทานให้ลูกๆฟังนะคะ เรื่องลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว เป็นพี่น้องกัน ได้เดินเข้าป่า เพื่อหาทำเลสร้างบ้านของตนเอง พี่ใหญ่ซึ่งมีนิสัยเกียจคร้าน เลือกสร้างบ้านด้วยฟาง เพราะว่าสร้างง่ายและรวดเร็ว พี่รองก็มีนิสัยเกียจคร้าน แต่น้อยกว่าพี่ใหญ่ เลือกสร้างบ้านด้วยไม้ เพราะคิดว่าแข็งแรงกว่าบ้านฟาง และใช้เวลาสร้างไม่นาน น้องเล็ก ซึ่งมีนิสัยขยันขันแข็ง เลือกสร้างบ้านด้วยอิฐ เพราะคิดว่าบ้านจะแข็งแรง แม้จะต้องใช้เวลาสร้างนาน วันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่งผ่านมา หวังจะจับลูกหมูกิน มันเป่าบ้านฟางและบ้านไม้พัง
บ้านของพวกเจ้าไม่แข็งแรง ข้าเป่าทีเดียวก็พังแล้ว มาให้ข้ากินซะดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
ลูกหมูทั้งสอง ทั้งพี่คนโตและพี่คนรอง ต่างถูกหมาป่าเป่าบ้านจนพัง พากันวิ่งหนีไปอยู่ในบ้านของน้องเล็ก โอ้ยน้องเล็กช่วยด้วย น้องเล็กช่วยด้วย หมาป่าวิ่งตามไป มันพยายามเป่าบ้านอิฐ มันพยายามเป่าบ้านอิฐ แต่เป่าเท่าไหร่ก็ไม่พัง มันจึงปีนขึ้นไปบนปล่องไฟ หมูทั้งสามรีบไปจุดไฟที่เตาผิง เมื่อหมาป่าตกลงมา ก็โดนน้ำร้อนลวก ได้รับบาดเจ็บสาหัส โอ้ย โอ้ย ร้อนจังเลย ร้อนจังเลย หมาป่ารีบวิ่งหนีไป และไม่ได้กลับมาที่บ้านลูกหมูทั้งสามตัวอีกเลย พี่ๆลูกหมูทั้งสอง จึงตั้งใจสร้างบ้านหลังใหม่ให้แข็งแรงที่สุด ลูกหมูสามตัวก็อยู่ในบ้านของตนเองอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเกียจคร้าน ไม่ได้ทำให้สบาย แต่จะนำความเดือดร้อนมาให้ เด็กๆต้องจำไว้นะคะ ว่าทุกๆคนจะต้องขยันขันแข็ง ไม่ขี้เกียจนะคะ จะทำอะไรก็ต้องตั้งใจทำอย่างดี ให้ดีที่สุดค่ะ วันนี้ นิทานบ้านแม่จบเพียงเท่านี้ คราวหน้ามาพบกันใหม่ คุณแม่จะมาอ่านนิทานเรื่องอะไรให้ฟัง เด็กๆ มาฟังนิทานกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ